เฮ้ยทุกคนมันดีจริงครับ ตับกับ สามสิบกีบ ยิ่งกินยิ่งอร่อย สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับซอยจุครับพี่น้องครับโอ้ยเดี๋ยวขอเว้าภาษาอีสานก่อนด้วยครับช่วงแรกมือนี้เพื่อให้มันเหมาะกับคอนเทนต์ของเฮามือนี้นะครับเออเป็นซอยจุแม้พี่น้องแล้วก็ได้แจ่วขมอำลำอำลำมากแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเองเนาะซื้อจากห้านที่แล้วเทื่อที่แล้วที่เคยซื้อมานั่นแหละครับเขาเฮ็ดดีพี่น้องเอ้ยเนื้อนี่มีเนื้อมีตับมีอันนี้นำสาม สามสิบกีบนี่เทื่อที่แล้วครับกี้เอิญผิดนะไปเอิญ สามพัน กีบเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็คอมเมนต์กันหลายครับว่าเออบ่ได้เอิญว่า สามพัน กีบมันคือมันคือ สามสิบ กีบนะนะพี่น้องเออ เทื่อที่แล้วเปิดโดยน้ำสีขาวโอ้ยซ้ำสีทายคลิปแล้วครับ วิ่งเบิร์ดเวียนหัวหมดเลยทุกคนกว่าจะถ่ายจบนะครับก็คือแบบว่าเวียนหัวไปหมดเลยวันนี้ขอเป็นแบบว่าน้ำไม่ใช่สีขาวแล้วกันครับ แต่ขอเป็นน้ำที่มีฟองนะ ดับคาวก่อน <laughs> มันต้องมีคู่กันแม่นบอกพี่น้อง <laughs> อ่ะโอเคก่อนจะเริ่มกินวันนี้ครับทุกคนกี้นะครับก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนเดิมครับว่ากินยังไงทำไมมันยังอยู่ไม่อ้วนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อย่างที่บอกครับแล้วก็บอกกันประจำนะครับอ่าหลายคลิปแล้วก็คือกี้กินตัวนี้ครับเป็นของอามารีนะครับเป็นไฮไฟเบอร์นะทุกคนคือกินแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งครับมันช่วยทำให้แบบว่าเหมือนเรากินอะไรหนักๆพวกนี้เข้าไปอ่ะตื่นเช้ามาคือแบบว่าขับถ่ายออกหมดเลยพุงยุบเลยนะครับกี้กินก่อนนอนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ยังไงไปหาซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวกี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็นี่ช่องทางในการติดต่อนะครับเออนอกจากพวกพุงยุบแล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่าขับถ่ายของเสียต่างๆออกจากร่างกายเราไม่รู้หรอกครับว่ามันแบบว่าเอ้ยมันแบบมีอะไรตกค้างในร่างกายของเราบ้างถ้ามีตัวช่วยนะครับเราก็สามารถที่จะแบบว่าทานได้เนาะทุกคนนะครับเออชงดื่มนะครับก่อนนอนทุกคืนเลยนะครับ Amary Thailand นะครับยังไงก็ไปลองดูได้นะครับของคุณแอมนะครับอ่าถามว่าทำไมมีสองมีสองถ้วยถ้วยนี้จะขมมากครับ บอกไหมครับว่าเอาแบบขมๆอืมมาเด้อซอยจุคำแรกพี่น้อง อืม อืม ต้องกินกับโหระพานะ พวกเนื้อเนี่ยเข้ากันแห้ง อืม อืมหวานจ่วยๆ คราวที่แล้วมีคนบอกว่า ให้กินตับกับสามสิบกีบน้ำกันมันสิแสบ ใส่ล่ะลองเบิง อืม อืม ดีกว่ากินตับอืม ดีกว่ากินสามสิบกีบเฉยๆทุกคนมันจะมีความ หวานของตับเข้าไปด้วยอืม นี่ของขมนะครับมะระขี้นก พันเนื้อจิ้มน้ำจิ้มอืม อืม อร่อย เนื้อมันหวาน อืม มาเด้อกินน้ำกันครับ เนื้อแดงๆเด้อ อืม ว้า ตับครับสดลงไปครับทุกคนหวานจ่วยๆได้แน่เนี่ย อืม อืม ไม่กินผักก็ได้แต่ว่า มันก็อยากเคี้ยวผักตามมาทุกคนอ่ะกลืนให้ก่อนก็ได้ อืม อืม ยิ่งกินผักตามลงไปนะ หอมหวานมาก โอ้ย คักบ๊อบอ่ะเนี่ย อืม ตับอร่อยมากทุกคน มันหวานเนาะ ตับสามสิบกีบ ราดน้ำจิ้มขมๆครับ อืม อืมเราลืมเลยครับว่า คราวที่แล้วที่เรากิน ซูชิตับ ซูชิตับอย่างเงี้ยอร่อยมาก กินกับข้าวนี่ยิ่งอร่อยซอยจุเนี่ย เดี๋ยวสิหาวาเด้อ อืม เคี้ยวเพลินกัดปากตัวเอง อืม แซ่บแห้ง คือแห้ง <laughs> เข้ากัน อืม อืม ด้วยน้ำจิ้มเยอะๆครับอืม อืม อืม เอาข้าวใส่เนื้อเนื้อใส่ข้าว แล้วก็ต้วยแจ่วกิน แปลกมากยิ่งกินกับข้าวยิ่งอร่อย ข้าวเหนียวน่ะ อืม สามสิบกีบ เขาที่เราเรียก สามพันกีบ โอ้ อายแห้งบ่หูไหม <laughs> เหมือน สามพันโบก อุบลราชธานี เนี่ย ตับ สามพันกีบครับ เอ้ย สามสิบกีบครับ อืม อืม มันอร่อยจริงๆด้วย สามสิบกีบมันมีความแบบว่ากึดกึด ตับนุ่มๆอ่ะ กินลงไปแล้วมันผสมกันดีมากเลย อืม อร่อยจริง เฮ้ยทุกคนมันดีจริงครับ ตับกับ สามสิบกีบ ยิ่งกินยิ่งอร่อย อืม กัดหอมแขกหอมแดงเข้าไปมันหวาน อืม จะเอาหันไปเอาข้าว แต่ว่ากลัวอิ่ม อืม เห็นช่องน้องตั้มมี่กินอย่างเงี้ยครับ เอา มะละมา แล้วก็ ผัวเพิ่นกินดอก <laughs> แฟนแฟนน้องตั้มมี่กิน อย่างเงี้ยครับ เนื้อมาแล้วก็ ใส่มะละ จุ่มกินไป แล้วก็กัดมะละเข้าไปพร้อมกัน อืม พอมะละมากินกับเนื้อแล้วอร่อยมาก เพราะว่า มันชูรสของเนื้อขึ้นมา เนื้อมันจะมีความหอม มาละหมดแล้วนะ เหลือแต่เนื้อเคี้ยวเนื้อ โอ้ กินกับผักหอมๆเนี่ยอร่อยมาก จริงๆ คือข้าพเจ้าลืมต้มไปเลยอ่ะมีต้มอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> เอามาลองข้อเลย นี่ทุกคน ตับชิ้นใหญ่ๆสดน้ำจิ้ม หวาน หวานมาก อร่อยมาก อืม เอาเนื้อมาวาง แล้วก็ราดน้ำจิ้ม อ้ำ มันหวานไหม เนื้อหวานมากครับ นี่คือมองหาว่าจะกินอะไร มะเขือดีกว่า นี่ครับซูชิเนื้อคำส่งท้ายนะครับ ยืนยันเลยว่า กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก จริงๆ เวลาที่เราทานพวกที่เป็นของดิบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหรือเป็นซาซิมิอย่างเงี้ยกี้ว่าถ้าเกิดว่าเรามีผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเงี้ยที่มันจะช่วยในการที่ล้างสารพิษอะไรต่างๆ ออกจากร่างกายของเราหรือช่วยให้นะครับผมเราสามารถขับถ่ายได้ดีนะครับช่วยให้พุงยุบเราทานเยอะๆแบบเนี้ยครับยังไงก็ตัวเนี้ยครับกี้ทานแล้วแล้วก็ได้ผลจริงนะครับแล้วก็ทานทุกวันถ้าเกิดวันไหนทานเยอะๆหนักๆแบบนี้กี้กินไปเลยสองซองตื่นเช้ามาคือโล่งรู้เรื่องเลยนะครับอามารีนะครับอ่ายังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวกี้ให้ช่องทางในการสั่งซื้อไว้ตรงนี้นะครับทานจริงนะครับผมถ้าเกิดว่าทานเยอะขนาดนี้ไม่มีตัวช่วยเนี่ยกี้อ้วนไปนานแล้วครับแต่ว่าวันนี้ก็คือว่าเรายังสามารถคงน้ำหนักไว้ได้เพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆแบบนี้แหละครับแล้วก็ทานควบคู่กับการออกกำลังกายด้วยเนาะเพราะว่าตัวนี้เขาก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาจจะไม่ใช่ตัวยาลดนะครับแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทานอะไรลงเข้าไปเลยครับอ่าเนาะยังไงฝากด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบา